สวัสดีครับผมทุกคนสวัสดีวันนี้เราอยู่กันกับเกม Emergency นะผมเกมเกมฟรีด้วยนะเออแบบช่วงนี้แบบรู้สึกว่ามาเล่นแล้วแบบหาห้องไม่ค่อยเจอก็เลยแบบอ้าวเอามาแบ่งปันกันดีกว่าเผื่อมีใครอยากจะเล่นด้วยนะครับผม <laughs> อันนี้ผมก็เล่นมาแล้วเนี่ยผมเล่นมาแล้วแบบตอนนี้ผมอายุสิบห้าแล้วที่เรียกว่าเออจะเริ่มใหม่กลับไปไปพร้อมๆกับทุกคนดีกว่าแต่แบบเริ่มไม่ได้โอ้โหคือแบบเศร้า เศร้าใจเลยคือไม่รู้เริ่มเกมใหม่ยังไงใครรู้บอกหน่อยแล้วกัน <laughs> ผมพยายามแล้วว่าจะไปพร้อมๆกันแต่แบบมันมันมันไม่รู้เล่นยังไงเออเดี๋ยวผมก็แบบจะมาสอนทุกคนเล่นด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปแบบเวลน้อยๆก่อนแล้วกันมันจะได้แบบสอนได้นะครับผมอันนี้เรามีตั้งแต่เวลหนึ่งถึงยี่สิบไปจนถึงเวลแบบแปดสิบเอ็ดถึงร้อยเลยนะเออ แต่เราโซโล่ไง เดี๋ยวเราเอาเวลต่ำสุดที่มีณตอนนี้ก่อนนะครับก็คือ เวลสิบห้าเนาะนี่มันสามารถเลือกได้นะว่าแบบ เราจะเล่นคนเดียวหรือว่าจะเล่นแบบทีมทีมนี่คือออนไลน์นะหรือว่าเล่นกับเพื่อนเราก็ได้เล่นกับเพื่อนโคตรสนุกอะบอกเลยมันแบบ มันได้คุยกันใครจะเป็น คุณหมอใครจะเป็นแบบรถดับเพลิงอย่างนี้อ่ะ เกมนี้นะครับเหมือนเราแบบทำหน้าที่เป็นแบบหน่วยกู้ภัยฉุกเฉินเนาะอันนี้ที่ผมจะเอาไปก็จะเอาไปสองอันนี้เป็นหลักๆนะครับผมส่วนอีกอันหนึ่งก็เอาอะไรไปดีอะเอา คือมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเนาะเออก็แบบ ก็นั่นแหละตามสไตล์ช่องเรานะครับผมก็แบบใช้ใช้ไปก่อน <laughs> อันนี้คือน่าจะเป็น perk มั้ยถ้าเกิดแบบพูดง่ายๆเนาะอันนี้ที่ผมเอาไปที่ผมรู้เลยนะก็คืออันแรกก็คือ ดับไฟนะครับผมคือส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นรถดับไฟนะมันมีคนดับไฟกับรถดับไฟเนาะใช้รถก็นี่ไงจะเพิ่มแบบ เขาเรียกว่าดับเพลิงได้ไกลขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบบมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้เป็น เป็นเขาเรียกว่าคุณสมบัติพิเศษสำหรับหน่วยพยาบาลนะครับผมหน่วยพยาบาลในเกมนี้มันช้าถ้าเกิดเราใช้เนี้ยเราสามารถแบบรีไปได้เลยยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดเออ มาพร้อม นี่อันนี้ภารกิจก็คือแบบเราจะมี อ่าอันนี้ <laughs> สอนด้วยเล่นด้วยเออนั่นแหละเห็นคุณเห็นแถบข้างล่างนี่ไหมครับแถบข้างล่างนี่คือเราสามารถเลือกรถได้ห้าคันนะว่าจะเอารถอะไรนี่มันก็จะมีแบบรถดับเพลิงนะเป็นหน่วยไฟนะหน่วยไฟก็จะมีดับเพลิงแบบ เขาเรียกว่าอันนี้เป็นเป็นคนดับเพลิงเนาะคนดับเพลิงคือนักผจญเพลิงแต่ว่าอันนี้เขาสามารถตัดลงตัดเหล็กได้ด้วยนะเออ ส่วนอันที่สามคันที่สามนี่ก็คือเป็นกระเช้าลอยฟ้านะครับผมใช้คู่กับตัว เอ เนาะเอออันนี้เป็นคีย์ลัดด้วยนะหน่วยปฐมพยาบาลก็จะมีแบบ เป็นคุณหมอคุณหมอนี่คือสำหรับรักษา อ่าสีเหลืองเนี่ยหน่วยพยาบาลตัวนี้เห็นไหมจะรักษาสีเหลืองกับสีขาวนะผมถ้าเป็นสีเหลืองต้องใช้หมอเท่านั้นแต่ถ้าเป็นสีขาวสามารถใช้รถพยาบาลได้นี่เรามีเป็นบุรุษพยาบาลอยู่เนาะตำรวจก็แน่นอนครับ จับผู้ร้ายจับผู้ร้ายได้แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าต่อต้านผู้ร้ายที่มีแบบอุปกรณ์เมลีหรือว่าปืนพกแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยเออเราใช้ตำรวจได้นะครับแล้วก็ จับคนกลับคุกนะครับผมก็ใช้ตำรวจส่วนใครแบบมันตึงมือเกินไปอาวุธหนักเราก็ใช้หน่วยสวัสดนะครับผมนี่สวัสดทักนะครับผมก็จะมีสามคนแล้วนะในคัน แล้วหน่วยวิศวกรก็จะมีแบบ engineer นะครับ พวกกู้ระเบิด ปิดวงจรไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็จะใช้ engineer นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือรถเครนนะสำหรับยกต้นไม้หนักๆ ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกก่อนนี่ อันนี้มันมีกุญแจใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเลือกอันนี้ก่อนเลือก นี่เราสามารถเลือกวางได้เลยนะเลือกเลือกแล้วก็จะวางตรงไหนก็ได้ เลย
On the move.
นี่ อันนี้อันนี้ผมเลือกหน่วยผจญเพลิงก่อนเขาเรียกว่าอะไร มันคือรถอะไร fire truck นะครับผม คือเขาสามารถมีครีมตัดเหล็กได้ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาต เลือก
On the move.
รถพยาบาลมาสองคัน
Heading to operational area.
นะอันนี้สีเหลืองอะไรไหมพอขึ้นสีเหลืองปุ๊บเราต้องเลือกหมอมานะครับ
Heading to operational area.
นี่ ถ้าเกิดเป็นสีขาวเนี่ยเราสามารถใช้บุรุษพยาบาลได้
Arrived, ready.
นี่
Listening.
อันนี้ผม จะใช้คีย์ลัดด้วยนะ
On my way.
คือจริงๆเกมเนี้ยเราต้อง แบบกดลงรถเองด้วยนะ
On the scene.
Will do.
เนี่ยเราต้องแบบ
Ready.
กดกดลงรถเอง
Awaiting instructions.
แล้วก็กดคน
Awaiting instruction.
เพื่อมาใช้
Got it.
เนี่ยบุรุษ พยาบาลคนเนี้ยครับ
On the scene. Moving out.
ผมผมสามารถใช้ action พิเศษที่ผมเอามา perk ตัว Q เนี่ย
Use. Understood.
คือมันจะเร็วมากเลย
Awaiting instructions.
คุณดูนะ ตอนนี้ขี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวพอเราใช้ item เสร็จปุ๊บ มาบโอ้โห อร่อยเหาะเลยครับนี่ ส่วนข้างล่างนี้ที่เป็นรูปตาคือ
On the move.
เป็นชาว
Task completed.
ประชาชนที่แบบเขาเรียกว่าชาวเผือกหน่อยๆ
List got.
อ่าพอเสร็จแล้ว
Await. Recall. Returning to base.
พอพอเสร็จแล้วผมก็จะเรียกกลับนะครับผมเรียกกลับรถแล้วก็ให้รถกลับไปเลยนะครับ
Task completed. Arrived at
นี่
Understood.
อันนี้ผมให้ตำรวจแบบไล่ก่อนปรับอากาศเอออย่าเข้าใกล้ครับ
Task completed.
นี่
Returning to base.
เราต้องเรียกกลับด้วยนะ นี่
Understood. Returning to base.
เพราะว่าอัน นี้คุณเห็นไหมด้านขวาเนี่ยมันจะมีศูนย์ทับสี่ใช่ไหมแสดงว่ามันมีสี่ภารกิจด้วยแต่เรามีช่องจำกัดแค่ห้าช่อง เพราะฉะนั้นทำภารกิจเสร็จเราต้องให้กลับเลยทำเสร็จกลับทำเสร็จกลับมันจะได้แบบติด cooldown เห็นไหมครับ นี่ข้างล่างนี่ สนุกสนุกคุณสนุกสนุกเกมนี้สนุกเกมฟรีด้วยเด้อเกมฟรีด้วยเด้อจะฟรีได้ถ้าเกิดเราใจแข็งพอนะครับ เพราะว่า perk เนี่ยผมอยากอัพเวลสามมากแต่แบบแพงแบบแพงแบบว่าอยากจะร้องไห้ แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเออ นี่
Task com-
Returning to base.
นี่ คืออันนี้อันนี้ที่มันกลับเองนี่ไม่ใช่ว่ามันเก่งมันแบบเสร็จปุ๊บมันกลับเองนะ
Task completed.
ผมกดคีย์ลัดนะครับผม แต่ถ้าเกิดเรา ไม่กดคีย์ลัดเราก็จะแบบเนี่ย
New orders received.
Listening.
เราก็จะแบบคลิกกลับ รถเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Entering vehicle. Will do.
เนี่ยพอเรากดที่รถใช่ไหมครับ
Listening.
เราดูมุมข้างล่างขวาเนี่ยมันจะมีแบบไอตัวให้กลับรถเห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีตัว G นี่คือกลับรถนะตัว R นี่คือ return คือกลับไปเลย กลับหายไปเลยนะ
Task completed.
นี่เราเป็นอย่างนี้ผมก็กด R
Returning to base.
นะเขาก็ขึ้นคำสั่งเป็นรูปตรงนี้เห็นไหมคือว่าพอขึ้นรถปุ๊บเขาก็จะกลับเลย เดี๋ยวเราดูเราดูครับอันนี้เล่นช้าๆเนาะโอ้สีภารกิจสีเหลืองมาแล้ว อ่าแต่ภารกิจสีสองครับ โอ้นี่เดี๋ยวผมขออนุญาต
Heading to operational area.
เรียก รถก่อน
On the move.
แล้วก็เรียกรถกระเช้าครับที่เราแบบพูดเมื่อกี้นะ
Heading to the operational.
An emergency has been completed.
เราสามารถกดกดรถแล้วกดคลิกเป้าหมายได้เลยนะครับ เออมันมันสามารถกดแบบมันได้เลย แน่นอนครับว่าเราต้องใช้อันนี้ด้วยนะ อย่างที่ผมบอกว่ารถกระเช้าใช้คู่
On the move.
กับ
On the scene.
อ่านักผจญเพลิงเนาะนี่ อันนี้เราดับดับเพลิงไป
Arrived at destination.
เพราะว่ากระเช้าเนี่ยมันคือกระเช้าอย่างเดียวเลยเว้ย พอมันขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันไม่ทำอะไรเลย มันต้องรอหน่วยผจญเพลิง
Task completed.
นี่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 
Awaiting ins- Will do.
นี่ หน่วยผจญเพลิงนี่ทำทุกอย่างนะครับ <laughs> สากกระเบือยันเรือรบนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาล มาก่อน
On the move.
เพราะว่าการพยาบาลคนนี่มันช้ามากนะครับ นี่รถดับเพลิงผมก็ทำไปอยู่
Ready.
นักผจญเพลิงนี่สามารถดับเพลิงได้ด้วยนะคุณ เออ ดับเพลิงได้ด้วยเป็นฉีดสายนะ แต่ผมรู้สึกว่า
Task com-
รถ
returning to base.
รถผมมี perk ไง ผมก็เลยแบบ อ่าอ่าโอเคงั้นเอารถดีกว่า นี่ เราพยายาม
Got it.
ให้มันไม่ ขึ้นสีเหลืองนะครับผมถ้าขึ้นสีเหลืองแล้วขึ้นสีแดงไอ้ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยของเรามันจะเพิ่มสูงขึ้นถ้าเกิดขึ้นร้อยปุ๊บมันจะนับถอยหลังเราจะแพ้นะอ่าอันนี้ผมเรียกรถพยาบาลหน่อยคันนึงเพราะว่ามีคนเจ็บอยู่นะครับผมแล้วก็เรียกตำรวจมา
Arrived at destination. Heading to operational area.
Heading to the operational area.
เพื่อเพื่อไล่คนแบบ
Task completed.
คนคนชอบชอบยุ่งนะครับผมนี่ก็ไปก่อกวนเขาเห็นไหมไหนพอช่วยเสร็จแล้วก็เรียกกลับ ได้ครับเรียกกลับได้อันอันนี้คือเรา
Returning to base.
Task completed.
ช่วยเร็วไงคือเลยไม่มีคนเจ็บ
Task complete.
อ่าโอเค
Understood.
Using awaiting instruct. Got it.
มามามาช่วยคนหน่อยช่วยคนหน่อยเรา
Listening.
สามารถเคลื่อนย้ายรถได้ด้วยนะให้รถมาจอดตรงแบบที่มันแบบเดินทางง่ายๆอย่างเงี้ยอ่าอันนี้กลับโอ้โหเกือบลืมเลยโอเคนี่นี่สวยไหมสวยไหมสวยนะทำเล่นได้นะเกมฟรีเด้อเกมฟรี
Vehicle on the move. Arrived at returning to base. Task completed.
เด้อ
New orders received.
นี่
Returning to base.
ผมกดลบกลับไปก่อนเลยแล้วผมไปที่ต่อไปครับนี่อันนี้เราน่าจะแบบคล่องคล่องแคล่วกันแล้วนะ
Task completed.
ผมเลือกรถสีเหลือง ก่อนแล้วก็
On the move.
Arrived at destination.
อ่าโอเคอันนี้ตำรวจเสร็จแล้วอันนี้ผมสังเกตสัญลักษณ์เอานะครับเพราะว่าภารกิจเขาเสร็จแล้วเขาเขาจะไม่ทำแล้วนะครับผมอันนี้ผมเลือกรถกระเช้ามาก่อนครับเพราะว่าช่วยช่วยกระเช้ามันมันนานเนาะมันนาน
Returning to base.
An emergency has been completed.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรถกระเช้ารถกระเช้า
On the move.
โอเครถกระเช้าคู่กับอะไรครับทุกคน
Ready. Will do.
รถกระเช้าคู่กับรถประจำนัก ผจญเพลิงนี่นี่แล้วก็หน่วยพยาบาลมาเลย
On the move.
ครับมายาวๆเลย
Heading to operational area.
เนี่ยคุณเห็นสีเหลืองไหมสีเหลืองต้องใช้หมอนะต้องใช้หมอเท่านั้นนะครับผมรีบมารีบมารีบมานี่ map มัน map มันกว้างครับ
Ready.
map มันกว้างก็เลยแบบช้าๆหน่อยนักผจญเพลิงมา
Listening. Got it.
นักผจญเพลิงนี่สามารถอุ้มผู้บาดเจ็บออกมาจากพื้นที่เสี่ยงได้ด้วยนะ
Understood.
Arrive.
ครับผม
Got it.
ในในกรณีที่แบบเกิดพื้นที่เสี่ยง
Returning to base.
อ่าอันนี้อันนี้ผมเรียกหมอกลับเลยนะเพราะเพื่อผมจะจะได้แบบเรียกรถพยาบาลมา
Awaiting instructions.
เออเดี๋ยวโอ้โหอันนี้ผมเรียกรถพยาบาลไว้แต่ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
Vehicle on the move.
Task completed.
บ้าน่ะบ้าจริงนะครับเรียกเรียกมาได้เรียกมาได้ที่ภารกิจเมื่อกี้ไงที่เราไปช่วยแล้วเราไม่ได้ใช้โอ เค
Returning to base.
อันเนี้ยจริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันพิเศษด้วยนะคือถ้าเกิดเรากดที่รถอ่ะ
Task completed. Task completed.
Ready.
อ่าเนี่ยอย่างรถพยาบาลอ่ะมันจะมีตัวทีเห็นไหมตัวทีนี่หมายความว่าถ้าเกิดเรากดปุ๊บเขากลับเสร็จเขาจะเขาออกแมปเสร็จปุ๊บเขาจะกลับมาช่วยใหม่นะครับผม
Listening.
Awaiting instructions.
แต่ข้อเสีย คือ skill อะ
Got it.
skill ตัวละครอะมันมันมันจะใช้ไม่ได้ครับเหมือนกับว่ามันมันเป็นคันเดิมอยู่อย่างเงี้ยเออมันเลยใช้จะใช้ไม่ได้นะครับผมอ่า
Listening.
On the move.
อันนี้อันนี้เล่นแบบชิลๆไปก่อนเนาะ
Returning to base.
อ่าเฮ้ยรถตำรวจโอ้ไม่ ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆถ้าเกิดเราสังเกตภารกิจอะไอคนมองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในภารกิจนะเราไม่ต้องทำก็ได้นะแต่แบบว่าเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเนาะเราก็ต้องทำสักหน่อยหนึ่งอันนี้พื้นที่นี้มันไกลนะครับเนี่ยนะมันไกลก็เลยแบบช้าหน่อย
On the move. Will do.
นะแล้วก็เสียพื้นที่เปล่าๆไปเลยหนึ่งไอคนยืนเนี่ยบางทีมันขัด
Awaiting instruction.
มันเขาเรียกว่ามันขวางพื้นที่จอดรถเราด้วยนะเออ
Understood.
Ready.
แต่แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรไงเออแต่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าแบบอันนี้คือสัญลักษณ์คนขึ้นเห็นไหมผมก็กด
Returning to base.
ผมก็กด return ได้เลยพอเขาถึงรถปุ๊บเขาเขากลับเลยอย่างนี้
Task completed.
ก็จะประมาณนี้นี่เกมเล่นง่ายไหมเล่นง่าย
Task completed.
มาเล่นกันเยอะๆมาเล่นกันเยอะๆทุกคน
New orders received.
นะ
Returning to base.
อ่ะผมขอไปภารกิจที่สี่อะไรกันดับเพลิงดับเพลิงช่วยคนนะ ผมเอาดับเพลิงให้ไวก่อน
Heading to operational area.
ทำไมถึง เอาดับเพลิงให้ไวเพราะว่า
On the move.
Task complete.
อ่าโอ เคคนช่วยได้ละ
Returning to base.
เพราะว่า
Arrived at destination.
ไฟเนี่ยมันลามได้ทุกคนมันลามได้นี่คุณเห็นสายฟ้านี่ไหมสายฟ้านี่คือตัดไฟนะเราสามารถเอาวิศวกรมาตัดไฟได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเอากระเช้ามาก่อนกระเช้ามา เตรียมก่อน
On the move.
An emergency has been completed.
อืม โอเครถด่านที่สามเมื่อกี้ที่เราสั่งกลับไปเรียบร้อยแล้วเราก็สั่งนักผจญเพลิงมา ด่วนเลยพี่ด่วนเลย
On the move.
Awaiting instruction.
เตรียมกลับ
Returning to base.
นี่คุณเห็นไฟสีฟ้านี่ ไหม
Task completed.
ถ้าเกิดมันมีไฟมันคือความร้อน ครับถ้าเกิดมันเต็มอ่ะไฟมันจะติดขึ้นมานะครับผมแต่ว่าตอนนี้ไฟเราดับหมดแล้วไงมันมันไม่ต้องห่วงละ
Got it.
อ่านี่ผมเรียกรถพยาบาล
On the move.
มาเผื่อไว้สักสองคันนะครับ แล้วก็เลือกคุณหมอมาด้วยแล้วกัน
Heading to operational area.
Heading to operational area.
เผื่อเผื่อ ว่าลงลงมาปุ๊บแล้วแบบเขาบาดเจ็บนะครับผม
On the scene.
ถ้าเขาบาดเจ็บเราจะได้แบบปฐมพยาบาลได้ชันเลยนี่อ่ะเพราะว่านี่มันภารกิจสุดท้ายแล้วไงเออ
Arrived.
An emergency has been completed.
จริงๆ อ่าไม่ต้องนะ ก็จบครับ ถ้าเกิดเราช่วยช้าเขาจะบาดเจ็บข้างบนนั้นเออถ้าลงมาบางทีมันบาดเจ็บบ้างอย่างนี้ โอเคไหมผมสอนดีไหมเอ้ยเข้าใจง่าย <laughs> ตอนนี้ผมเก็บตังค์ให้ถึง สี่พัน อยู่ผมจะซื้อแบบ skill เติมยาให้มันแบบ แรงขึ้นกว่านี้เออผมจะเป็นหมอที่แบบหมอมือฉมังแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นแบบกับ ออนไลน์แล้วกันไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าหาห้องโคตรนานแล้วแบบ ping โคตรเหนือ <laughs> ผมเอา perk มาก่อนครับ บางทีอ่ะ perk บาง perk ผมยังใช้ไม่เป็นเลยคือแบบผมก็เล่นไปเล่นไปเล่นมาก็เล่นเยอะอยู่นะเนี่ย เนี่ยเงินเนี้ยผมต้องการให้ถึง สี่พัน ครับถึงทำไม เพื่อที่แบบว่านี่เดี๋ยวผมพาไปดูคอลเลกชันผม มันสามารถดูรถแต่งรถได้นะทุกคนรถเนี้ยแต่งสีแต่งอะไรได้หมดเลยนะ ถ้าเกิดแบบเนี่ยเห็นไหมแต่งทรงแต่งสีได้เนี่ยเวลาเล่นออนลงออนไลน์อย่างเงี้ยจะได้ไม่ขายขี้หน้า แต่ท่องไว้เกมฟรีครับโดนเกมฟรี เนี่ยหน่วยผจญเพลิงเนี่ยเห็นไหมผมอยากอัพมากเลยอัพเกรด สี่พัน นะครับเนี่ยผมจะได้แบบเวลสามเลยนี่เพราะผมใช้อันนี้บ่อยสุดละนะ มันมันจำเป็นต้องใช้อะมันจำเป็นต้องใช้มากๆเลยนะครับ ต่อไปเราไปเวล เวลสูงกว่านี้หน่อยไหมเอาเวลสามสี่เลยเปล่าเออเวลสามสี่ดูว่าจะทันไหมนะ แรปแรปแน่นอนเลยผมว่าผมแรปแน่นอนเลย โอเค เอา perk ครับอย่าลืมเอา perk ไปด้วยนะ perk สำคัญ อันนี้ ภารกิจอันนี้ผม ผมเห็นมันมีขอมีเคนอะจริงๆเคนอะอันนี้น่าจะช่วยได้นะคือ เหมือนว่าเคนเร็วขึ้นเปล่าเนี่ยเครน boost คือยกเครนเร็วขึ้นรถเครนไปอะไรที่ช้ามากทุกคนเดี๋ยวได้ดูกัน นี่อันนี้คือ perk พิเศษนะไม่รู้ว่าใช้แล้วหมดไปเปล่าน่าจะหมดอะมีคูณสองคูณสาม แล้วผมขี้เกียจแปลเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้อะคือแบบ slot cooldown อ๋อ slot cooldown เร็วขึ้นแค่สี่วิเอง มันมันจะสำคัญก็ต่อเมื่อที่แบบ นี่ผมกดเคน
Heading to operational area.
ก่อน เราต้องเรียงลำดับอะไรที่มันแบบ
Heading to operational area.
นานๆเราเอามาก่อนเลยครับ นี่ ผมเอาหน่วยผจญเพลิงมาก่อน
Heading to operational area.
เลย คุณเห็นไหมว่ามันมีคนที่แบบขวางเห็นไหม
On the scene.
มันยืนปุ๊บเราไม่สามารถวางตรงนี้ได้เลยคนอ่ะเนี่ย
On the
อันนี้คือข้อเสียนะครับ
Heading to operational area.
นี่คือข้อเสีย เดี๋ยวผมเอาตำรวจมาไล่มันก่อน
On the move.
เผื่อเผื่อมันได้แต้มไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
Awaiting instructions.
ตอนนี้คือมันโดนอะไรทับอยู่เนี่ย รถตกไปนะครับผม เราไม่สามารถช่วยรถได้ เราต้องให้เครนยกมาก่อนนะ
On the scene. Will do.
อ่า ตอนนี้ผมแบบ
Will do.
เรียกมาเต็ม steam เต็ม steam เลยหกครับผม มีหกภารกิจนะ เวลสามสิบห้าหรือเปล่าโอ้แป๊บเดียวเองขึ้นสามเปอร์เซ็นต์แล้วบ้าน่ะ บ้าบอคอแตก เฮ้ยเครนเร็วขึ้นจริง จริงๆเครนจะช้ากว่านี้นะ สีเหลืองจะหายขึ้นก็ต่อเมื่อถึงครึ่งหนึ่งนะครับผม อ่า ถึงครึ่งหนึ่งหายปุ๊บ
Got it.
ผมเอาหน่วยพยาบาลมา
Oh, entering vehicle.
มา มาเสียบแทนเลย แล้วก็หมอกลับไป
Returning to base.
หมอกลับไปนะนี่เตรียมตัวครับ
Ready. On my way.
นักผจญเพลิง เขาชื่ออะไรไม่รู้ผมเรียกนักผจญเพลิงแล้วกัน
On the move.
เตรียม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 
Moving out.
เร็วเร็วเร็ว เอา
Will do.
โอ้โห บ้าน่ะ ผมผมลืมดู ผมลืมดู
On.
เอาตำรวจกลับไป
Returning to base.
อันนี้สีเหลืองแล้ว พยาบาลสีเหลืองแล้ว เราต้องเรียกรถพยาบาลกลับมาก่อน ไม่เป็นไรครับ เรียกใหม่ได้ เรียกใหม่ได้ แมป อันนี้มันใกล้ครับ มันใกล้ขอบแมป มันก็เลยแบบ
Task.
ว่องไวได้อยู่
Arrived at destination.
โอเคครับ ได้ อยู่
New orders received.
โอ้ยกลับไป กลับไป กลับไป
Listening.
ลืมเอารถเครนกลับไปได้ไงโถเอ้ย
Listening.
Return. List. Got it.
โอเค เดี๋ยวผมเรียกรถ พยาบาลไปหนึ่งคันก่อน
Task completed.
ครับ
Heading to oper.
อันนี้ อันนี้เรียก กลับไป แล้วก็ไปแมปภารกิจที่สามโอ้โห
Returning to base.
ภารกิจที่สามนี่ ตึงอยู่ ตึงอยู่ ดับ ไฟก่อนดับไฟก่อน
On the move.
ไฟนี่สำคัญครับ ดับไฟก่อน ดับไฟก่อนเลย
Arrived at destination.
โอเค หมอกลับไป
Away.
Await. You understood.
หมอกลับไปสวย อันนี้ใส่ skill แล้วครับผม เดี๋ยวเราเราดูสัญลักษณ์ครับว่าเขาเสร็จหรือยัง นี่ผม ดับไฟก่อน
Heading to operational area.
มาเลยสามคัน
On. Got it.
ขอสามคันเนาะๆเลย ไม่ได้ ไม่ได้
Listening.
ไม่ได้
Will do.
ไฟดับช้ากว่านี้ไหม อันนี้ ขนาดผมมี skill เวลสองนะ
On the scene.
ยังดับช้าเลย ไม่ได้ครับ ไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมเรียกหน่วยผจญเพลิง
Heading to operational area.
มาเพื่อรอตัดเหล็กนะครับผม
Awaiting instructions.
นี่ เห็น เห็นขีดแดงๆไหมครับเนี่ยขีดแดงๆนี่คือถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะ
Task completed. Task completed.
มันจะโดน damage ไฟนะ
Task understood.
เพราะฉะนั้นเราต้องตัดไฟก่อนนะครับ เราจะให้หน่วยผจญเพลิงเราบู๊ไม่ได้นะ
On the scene. Returning to base.
นี่เวลสองเรา เวลหนึ่งเรา
Task completed.
ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Task completed.
ผมสั่งกลับบ้านเลยนะครับ สั่งผ่านตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลย ถ้าเกิด เราสังเกตดีๆนะ
Task completed. Awaiting instruction.
นี่
Got it.
อืม อันนี้คือสีฟ้านะ แต่ว่าตอนนี้ไฟมันลามมาไม่ถึงไง
An emergency has been completed.
มันก็เลยโอเคอยู่ ไป
Ready. Will. Got it.
ตัดเหล็ก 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 อย่าช้า อย่าช้า
Arrived at destination.
ตัดเหล็ก ขอรถไปถมพยาบาล หน่อย
On the move.
ช่วยก่อนครับ ช่วยสองคนนี้ก่อน ส่วนคนข้างใน
Task completed.
นี่ เดี๋ยวเราเอานี้กลับ รถดับเพลิงกลับ
Return. Returning to base.
เรียบร้อย กลับแล้ว กลับแล้ว เรารถพยาบาลมา เดี๋ยวกลับนี้ถึงปุ๊บ เราเรียกรถพยาบาลมาสามคันครับ มีสามคน พร้อมหมออีกหนึ่งนะครับ นี่ เราต้องวางแผนไว้เลยนะ เป็นไงล่ะ อ่าสองคันครับ
Heading to op.
Got it.
ช่วยคน
Task completed.
ช่วยคน เอาหมอมาก่อน เอาหมอมาก่อนเลย
Task com- on the move.
กลับ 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 มันก็เรียกรถพยาบาลมาอีกหนึ่ง
Returning to base.
อ่าโอเค
On the move.
เราเรียกได้เรื่อยๆเลยนะครับ เรียกได้ไม่จำกัดนะ
Listening.
ขอ ขอแค่แบบ
Away.
เรามีเรามีสล็อตอยู่นะครับ
Will do.
Understood.
นี่
On.
นี่ผมเตรียมไว้เลย เตรียมไว้เลย ไหวไหมว่องไวไหม <laughs> ว่องไวไหม
Completed.
อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้เตรียมขึ้นละถ้าโหลดเสร็จเตรียมขึ้นคือเรา
Returning to base.
แทรกเลย
Will do.
หมอกลับ
Returning to base.
หมอกลับ หมอกลับ หมอกลับ
Task completed.
หมอกลับสวยนะกลับมาเพื่อเตรียมสล็อตให้พร้อมสำหรับด่านที่สามนะครับ นี่เราต้องเอา
Task completed.
อันนี้
New orders received.
อ่าโหลดปุ๊บ โหลดปุ๊บ
Returning to base.
ที่สามมาเลย เออ ดับไฟก่อนครับ ดับไฟ ก่อนไฟสำคัญ
On the move.
ดับไฟก่อน
Heading to operational area.
อืม อันนี้ engineering โอ้ เดี๋ยวเราต้องเอา engineer เปิดประตูก่อนครับ
Heading to operational area.
เพราะไฟฟ้ามันช็อตนะ ไฟ ไฟมันอาจจะติดมาเรื่อยๆเลยนะครับ
Task completed.
เราต้องเปิดประตู เอา engineer เปิดประตู แล้วก็ไปตัดไฟก่อนนะ เราถึงจะปลอดภัยนะ อืม
Returning to base.
สั่งครับ สั่งปฐมพยาบาล
Got it.
ไป ทนไว้
Entering danger zone.
ทนไว้ ทนไว้ ทนไว้
An emergency has been completed.
โอเค ผมเอาหน่วยผจญเพลิงมาเตรียมรอเลยครับ
Ready. Vehicle on the move.
เตรียมรอไขลาน อืม
Task completed.
ตำรวจมา
Heading to the operational area. Await.
เนี่ยดับ ดับดับ
Will do.
ดับ ดับ ดับ
Listen.
โอเคแทงได้ไหม
Understood. Entering danger zone.
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองดู damage หน่อยครับไม่รู้ว่าแรงเปล่า
Entering danger zone.
Away. Got it.
นี่ไง แรงไม่แรงโดนไปแล้วเนี่ย
Entering danger zone.
ประชาชนยืน ยืนมุงไง โอ้โหโคตรแรง
Task.
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวล้มไม่ได้นะ
Returning to base. Ready.
ถ้าถ้าเกิดเราล้มคือแบบ
Will do.
เราต้องเรียกปฐมพยาบาลมาตั้งหักนะผม คือแบบมันแบบวุ่นวายมาก ตัดไฟแล้ว ตัดไฟ ตัดไฟ
Task complete.
โอเค ตัดไฟเรียบร้อยแล้ว
Returning to base.
โอเค อันนี้กลับได้ ครับ
Returning to base.
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
Listen. Understood.
Engineering ซ่อมไฟก่อน อย่าเพิ่งไป โอเค โอ้ คนบาดเจ็บเพียบเลย
Heading. Moving out.
หมอมาก่อนเลยครับ
Re- returning to base.
ขอหมอสองคันเลย แล้ว ก็
On the move.
รถ
Heading to operational area.
ปฐมพยาบาลสองคัน
Arrived at destination.
Engineering ซ่อมไฟไปครับ ตอนนี้รักษาคงอยู่ที่ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ยังพอไหวครับ
On the scene.
ยังพอได้อยู่
Understood.
หมอ หมอ หมอหมอ
Got it.
เดี๋ยวผมไปบ้านไปคันนึง
On the move.
โอเค สองคัน สองคัน โอเค
Await. Will do.
เอาแค่นี้พอครับ แค่นี้พอ
Got it.
เอาแค่ถึงตัดหมดสีฟ้าพอ เอ้ย หมดสีเหลืองพอครับ เอารถพยาบาลดีกว่าผมรู้สึกว่ารถพยาบาลมันมันเร็วกว่า
Listening. Understood.
List.
ครับ
Understood.
นี่ ผมรู้สึกว่ารถพยาบาลเร็วกว่า คือทีเดียวคือจบเลย เราไม่ต้องเสียสล็อตสองสามอันเพื่อสั่งใหม่ด้วยนะครับ เร็วกว่า เร็วกว่า อืม โอเค
Listening.
หมอกลับ
Returning to base.
มันใช้เวลานานอยู่ครับ กว่าจะขึ้นมา อันนี้จริงๆมันมี perk บอกขีดด้วยนะ แต่ผมไม่ได้เอามาครับ
Returning to base.
โอเคไฟฟ้าซ่อมเสร็จแล้ว เหลือแต่คนนะครับผม เราเอารถไปส่งพยาบาลมาอีกสอง
Task completed.
มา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 เร็วเร็วเร็ว
Heading to operational area.
ผู้ป่วยรออยู่ ผู้ป่วยรออยู่ นี่เรามาซูมดูใกล้ๆกันสักหน่อยหนึ่ง
Task completed.
On the move.
เร็ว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 
Returning to base.
Will do.
งานเร็วครับ งานเร็ว งานเร็ว
On the scene.
งานเร็วครับ
Completed. Task com- Understood.
โอเค ที่ เหลือ
Arrived at destination.
เวลสี่เตรียมรอเวลสี่เลยทุกคน อ่าถือว่าทำดีอะโอ้สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ว่ะได้อยู่ได้อยู่แหละ เนี่ยเห็นไหมแล้วเกิดคุณดูคุณดูมันขึ้นดิขึ้นช้ามาก ถ้าเกิดเราไม่มียานี่คือแบบรออยู่เนี่ยคือไม่ได้ไปไหนอะรออยู่เนี่ย <laughs> แล้วเวลาก็เลยจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมก็เลยอยากจะอัพมากเดี๋ยวถึงสี่พันปุ๊บผมทุ่มหมดตัวเลย
Task completed.
เออ
New orders received.
นี่ไง อย่างไวเลย
Returning to base.
โอ้
Task completed.
มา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 หน่วยผจญเพลิงมาก่อนเลย
Heading to operational area.
สองคันครับสองคันสองคันน่าจะพอแล้วมั้ง
On the move. Task completed.
สองคัน แล้วก็เดี๋ยวเราเอารถปฐมพยาบาล มา
On the move.
Ready. Can't do that.
รถปฐมพยาบาลมา โอเคกลับกลับกลับ
Returning to base.
ฉีดก่อน
On the scene.
รถเร็วไหมอ๋อรถเร็วอยู่ได้
An emergency has been completed.
อยู่ ถ้ารถเร็วก็โอเคครับ
Heading to operational.
Listening.
สามคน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 สาม คัน
On the move.
สามคนสีขาว ไปเลย
Got it.
ไปเลย
Ready.
Got it. Taking damage.
ไฟไฟไฟ take it damage โอ้โห คือแบบ เราเดินผ่านท่อนไม้ได้เลยนะครับ เตรียมเตรียมเตรียม
Await.
Red. Will do.
โอเค เตรียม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 
Understood.
โอเค แทงหน่อยครับ แทงหน่อย ทนหน่อย ทนหน่อย ทนร้อนหน่อย ไม่เป็นไร แป๊บเดียว
Taking damage.
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
Task completed.
ดับแล้ว
Returning to base.
โอเค ไฟกลับได้ครับ รถไฟกลับได้ ขยับรถหน่อยรถ
Red vehicle awaiting instruct moving out.
ขยับรถมาใกล้ๆหน่อย นะประมาณนี้ทุกอย่างเตรียมพร้อม
On the scene. On the scene.
อันนี้ก็เตรียมพร้อมไปเวลสี่แล้ว ง่ายง่าย มาเล่นด้วยกันเยอะๆครับทุกคน มาเล่นกันเยอะ เดี๋ยวผมจะพาไปวุ่นวายแบบอันนี้ <laughs> แบบแบบออนไลน์ แบบออนไลน์นี่คือแบบ
Returning to base.
วุ่นวายจริง <laughs> ไม่ทันอ่ะ ต้องใช้เอฟเฟกต์พิเศษ คุณเห็นเอฟเฟกต์ไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมันขี้เกียจอ่านอ่ะ ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์คืออะไรอ่ะ
Task completed.
ก็เลยแบบไม่เคยได้ใช้เลยครับ
New orders received.
ไม่เคยได้ใช้เลย
Returning to base.
เวลห้าแล้วไฟมาอีกแล้ว เอา ไฟก่อนเลยครับ
Task complete. On the move.
เพราะอะไร เพราะไฟมันลามได้ครับ
Heading to operational area.
นี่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 โห มีแก๊ง
Task completed.
สองอันเลยเหรอ มันมีสี่คนครับ
Arrived at destination.
ผมใช้หน่วยสวอตเลย
Heading to operational area. Base.
โอโอเคครับ มา มาต่อ โอเค เดี๋ยวเราเรารถพยาบาลกลับ เดี๋ยวเราเรียกตำรวจมาครับ สองมือ นี่ตำรวจได้
Task completed.
Ready.
แต่สี่คน
Got it.
ผมให้หน่วยสวอตไปเลย
Arrived at destination.
สวอตสวอต
I'm under attack.
เฮ้ยเฮ้ยรถดับเพลิงผมไปไหนวะ โอ้โห มาดับเพลิงดิพวก
Listening. Understood.
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ รีบรีบโอ้ map ไกลครับ map สามมา map ไกล เร็ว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 
Arrived at destination.
สวอตเราสู้ไหวครับ แต่ว่าไม่สามารถจับได้
An emergency has been completed.
นะ นี่
Awaiting instruction.
หน่วยสวอตเราไม่สามารถจับได้ครับ
Awaiting instruction.
ยังไงเราก็ต้องเรียกตำรวจมาจับ แต่ว่า
On the move.
มันสวอตมันเก่งไง
Task completed.
เออตำรวจนี่คืออาจแพ้ได้
Returning to base.
ถ้าแพ้มานี่คือ เราต้องเอาพยาบาลมา
Returning to base.
Ready.
รักษาอีกนะครับ คือแบบวุ่นไป
Drop.
ใหญ่
Setting down crew. Dropping off crew.
นี่นี่เล่นก่อนเลย
Will do. Red.
ลุมเลยลุมเลยนี่ครับ
Understood.
เห็นธงได้ไหม
I'm under attack.
เนี่ยธงธงนี้คือต้องเอาตำรวจมาร่วมนะผมหนึ่งคันหนึ่งคันได้สองอันนี้ผมต้องใช้สองคันแล้วนะ
Heading to operational area.
นี่ผมเอาตำรวจมาก่อนเลย
Heading to the operational area.
อันนี้แมปห้าอยู่เลย ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ปาระเบิดควันไป โอเค
Will do.
อ่าเราผลพยาบาลมาก่อนครับ
Arrived at destination.
ได้ได้ได้
Got it.
ตำรวจเนี่ยตำรวจเราสู้เกือบจะไม่ไหวแล้วเนี่ยคุณดูดูดิ
Arrived at destination.
หนักจริงนะเนี่ยหนักจริงหนักจริงทำไปเล่นไป อ่าจับจับจับ
New orders received.
Listen, will do.
อันนี้เรา ต้องสั่งจับทีละคนนะครับ
Li-
นี่
Awaiting instruction.
อันนี้
Transporting arrested persons to the station.
อันนี้ผมสั่งตัวทีนะครับผม
Transporting arrested persons to the station.
คือถ้าเกิดเขากลับไปแล้วเขาจะกลับมาใหม่
Task completed. Awaiting, understood.
อ๋อนี่ไม่ต้อง
Returning to base.
Ready, got it.
โอ้โหเรา เหลือเราเหลือเหลือเลยสบายสบายสบายไม่ต้องกลับมาแล้ว
Awaiting instructions.
กลับไปเลยกลับไปเลย
Returning to base.
กลับไปเลยครับกลับไปเลยสั่งกลับไปเลย
Task completed.
เอา จับดิจับดิพวกจับดิ
Will do.
พวก
Returning to base.
Task completed.
โอเค
Task completed. On the scene.
โอเคกลับกลับไปเลยครับกลับไปได้กลับ
Awaiting.
Returning to base.
ไปได้สั่งกลับให้หมดโอ้ยเวลหกมาตอนไหนเนี่ยเอ้ยไม่ทันไม่ทันอ่ะ
Heading to operational area.
เอาเคนก่อนเคน ช้าต้องเอาเคนก่อนเคนกับดับไฟ
Heading to operational area.
ครับกันลามกันลามโอ
On the move.
เค เสร็จแล้วเอาเอานี้มานัก
On the scene.
ผจญเพลิงมา
Heading to operate.
An emergency has been completed.
ต้องเอานักผจญเพลิงมาก่อน
Arrived at destination.
โอ้ฝั่งโน้นมีอันนี้อีกจริงปะเนี่ยกระเช้ากระเช้า
Heading to the operation. List.
Wind direction change, south.
อือหือ
Returning to vehicle.
ไม่ได้ว่ะ
Awaiting instructions.
เดี๋ยวช่วย ช่วยช่วยกระเช้าก่อนไหม
Task completed. Awaiting. Moving out.
ช่วยกระเช้าก่อนมออันนี้กลับ
Returning to base.
อันนี้กลับเลยอันนี้กลับเลยอันนี้ต้องรอ เคนครับ
On the scene.
Ready.
ต้องรอเคน
De-
Listening.
เอาขึ้นดิไต่ดิไต่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเอานักผจญเพลิงมาเพิ่มอีกคันหนึ่งครับแล้วก็เอา
Got it.
หมอพยาบาลนะ
Arrived at destination.
โอเคนักผจญเพลิงมาอีกหนึ่ง
Heading to operational.
สวย
Awaiting.
โอเคอันนี้ขึ้นได้ครับแล้วก็เอาปฐมพยาบาลมาเอาหมอว่าต้องใช้หมอก่อน
Got it.
On the
อ่ะ
Heading to operational area.
อันนี้ช่วยก่อนนักผจญเพลิงช่วยครับอ่าโอเคโอ้โห
Understood.
Listening, moving out.
ทำไม เดินไกลจังอะพวกเราเราเอารถมาใกล้ๆครับแต่ว่าคนขึ้นไปแล้วคนขึ้นไปแล้วตอนนี้
Arrived at destination.
Ready, understood.
หมอ หมอรถ เคนเสร็จแล้วกลับด้วยนี่ผมสั่งไว้ละเสร็จแล้วกลับเลยภารกิจสุดท้ายครับ
Returning to base.
ห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเราเรายังทำได้ดีอยู่นะเรายังไหวอยู่ครับ
Ready.
ไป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 
Task completed.
โอเคเดี๋ยวรอรถถึงครับแล้วเราสั่งรถพยาบาลมาอันนี้โอ้โหสองคนเลยนะโอ้โหรถพยาบาลหนักโอเครถผจญเพลิงกลับได้หน่วยหนึ่งรถพยาบาล
Returning to base.
มาแทนเตรียม
On the move.
standby รอเลยหนักแน่นอนบอกเลยว่าอาการเงี้ยหนักแน่นอน มามามาหมอเปลี่ยนครับหมอเปลี่ยนโอเคอันนี้
Got it.
กลับกลับกลับ
Entering vehicle. Awaiting instruction.
กลับกลับกลับสองคันนี้กลับหน่วยพยาบาลมาสองคัน
Returning to base. Heading to operate.
Got it.
โอเคช่วยคนด้วยช่วยคนด้วยอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉยนี่นี่งงงหน่อยไหมไม่งงไม่งงผมว่าหมอกลับได้หมอกลับได้ขึ้นสีขาวแล้วมันมันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับในการ
Listening. Returning to base. Understood.
Arrived at destination.
กว่ากว่า แบบมันจะเพิ่มหรือมันจะลดอ่ะมันมี
On the move.
เวลาลดมาทันนะเออเอางี้ดีกว่า
Heading to operation. Re- moving out.
ลดมาทันนะเราเร็วกว่าลดเร็วกว่านะครับเห็นไหมหมอกลับไปเลย
Will do.
พื้นที่เราจะได้เหลือแล้วก็ใช้
On the scene.
skill เอาครับใช้ skill แป๊บ
Task completed.
ใช้ skill นี่คือแป๊บเดียวเลย
Got it.
อ่าแค่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว
Arrive. Returning to base.
ที่เหลือก็คือรอกดกลับอย่างเดียวครับ
Returning to base.
แล้วก็ชนะเลย
Task completed.
ขึ้นไปขึ้นไป
Task completed.
ไป ไป
Task completed.
ไป เฮ้ยผมว่าผมได้อันนี้เต็มแล้วแน่เลย ผมได้อันนี้เต็มแล้วแน่เลย
Task completed.
นี่จะได้ไวๆครับ
Destination confirmed.
ขึ้นใกล้ๆหน่อย ขึ้นใกล้ๆหน่อย
Task complete.
Ret- returning to base.
กลับเลยทุกคน เย้เที่ยว
On the scene.
Task completed.
สามสิบเท่าไหร่นะสามห้าเปล่า
Task completed.
เราผ่านไว้ทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาดูการขับรถครับ ว่าเขาออกไปไหนนะ ออกไปขอบแมปอะครับ
An emergency has been completed.
ซิ ง ชนะแล้ว อืมอืมรวดเร็วครับ สอนทุกคนแบบรวดเร็วสอง อี พี <laughs> อันถือว่าแบบไปสอนเบื้องต้นไหม เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าเปล่าทุกคน สนุกไหม สนุก อืมสนุก ไม่หนุกได้ไงอ่ะ ผมยังหนุกเลย ผมยังเล่นมาตั้งเวลสิบห้าเลย เดี๋ยวยังไม่ได้เติมสักบาทเลยนะ <laughs> เกมฟรี เกมฟรี ยังฟรีอยู่ครับ ตอนนี้ยังฟรีอยู่ perk นี่ผมเก็บมาหมดละ แต่ไม่รู้ว่าหมายความว่าไงแต่เก็บมาหมดอะ อ่า เอาเงิน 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 perk สามครับ โอ้ยเลยสิบบาทเองบ้าปะเนี่ย <laughs> โอเค ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe นะ เออ ใครสนใจอยากมาเล่นด้วยกันก็ลองแบบคอมมงคอมเมนต์มาดูนะครับผม <laughs> สนุกนะ ลองไปเล่นดู EMERGENCY นะครับผม เกมฟรีนะ EMERGENCY เฉยๆนะครับผม ไม่มีตัวอะไรต่อท้ายนะ EMERGENCY ชอบนี้ไลค์แชร์ subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนัวกันที่แบบออนไลน์ดีกว่านะ เออ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย